ความรู้สึกแรกอะที่เปิดไปอะ very big คือมันใหญ่มาก สวัสดีค่ะทุกคน บ้านโบวี่รีวิวในวันนี้นะคะ โบจะพามารีวิวตู้เย็นเครื่องใหม่ของที่บ้านค่ะ เป็นเครื่องนี้เลย เป็นตู้เย็นแบรนด์ Hisense นะคะ สอง ประตู Side by Side ชื่อรุ่นตามที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ คือต้องบอกเลยว่า ความรู้สึกแรกอะที่เปิดไปอะสิ่งที่รู้สึกคือแบบ very big คือมันใหญ่มาก คือโบประทับใจมาก แล้วคือแบบเห็นใหญ่อย่างเงี้ย คือราคาดีมาก ปกติแบบตู้เย็นไซส์เนี้ย ราคามันจะค่อนข้างแพงใช่ปะ อันนี้ทั้งหมด สิบเก้า คิว แล้วมันเปิดได้ สอง ประตูจุของได้เยอะมากแบบเนี้ย แต่อันเนี้ยราคาเต็มจริงๆมัน สองหมื่น ประมาณ สองหมื่น นิดๆ แต่ว่าซื้อจาก Shopee อ่ะ แบบในวันพิเศษของเขาเก็บคงเก็บโค้ดส่วนลดอะไรอย่างเงี้ย มันจะเหลือประมาณ หมื่นหกพัน กับตู้เย็นไซส์เนี้ย ถือว่าเป็นอะไรที่รู้สึกว่าคุ้มค่าเงินมาก ต้องพูดอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังก่อนว่ามันใช้งานยังไงนะคะ คือสองฝั่งเนี้ยปิดไปฝั่งหนึ่งก่อน ฝั่งหนึ่งเนี่ย ฝั่งนี้ทั้งฝั่งเนี่ย คือช่อง freeze สุดยอดปะ ทั้งหมดเนี่ยคือช่อง freeze ทั้งหมดเลย คือแบบเนื้อที่ช่อง freeze คือใหญ่มาก แม่แบบมีความสุขมาก แม่ดีใจมาก ที่ได้ช่อง freeze ใหญ่ๆ เดี๋ยวโบจะขึ้นภาพ insert ภาพตู้เย็นเก่าของบ้านโบให้ดูนะคะอายมากเลย เห็นปะว่าขนาดตู้เย็นอันนั้นนะเป็นตู้เย็นที่ไซส์ค่อนข้างใหญ่แล้วนะ แต่ว่าช่อง freeze อะมันมันมีแค่แบบชั้นบนชั้นเดียวอะแล้วแม่ทำกับข้าวจริงอะของแม่พวกแบบของสดแม่จะเยอะมาก แล้วแม่เขาก็ต้องแบบยัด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 เข้าไปอะจนสุดท้ายอะแม่ก็ประสบปัญหาลืมว่าสิ่งที่ยัดเข้าไปอยู่ข้างในอะคืออะไร ลืมว่ามีของอะไรบ้าง เพราะว่ามันมองเห็นแต่ด้านหน้านึกออกปะแต่การที่แบบมีช่อง freeze แบบเนี้ยมันช่วยแก้ปัญหานั้นมากเลยก็คือว่าช่องมันไม่ลึกเห็นไหมช่องมันไม่ลึกเราวางไปเนี่ยเราก็เห็นหมดแล้วมันจะมีอะไรถึงเราจะวางของเยอะเราก็เห็นหมดเวลาเอื้อมมือเข้าไปหาของข้างในอย่างเงี้ยมันก็หาง่ายอ่ะพอมันเปิดมาปุ๊บมันเห็นทั่วหมดเลยว่ามันมีของอะไรอยู่ในตู้เย็นบ้างอ่ะอ่ะสำหรับฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งนี้ทั้งฝั่งจะเป็นฝั่งแบบช่องเย็น ซึ่งสำหรับช่องเย็นอ่ะโบก็ชอบฟังก์ชันของเขามาก เขามีที่วางขวดน้ำขนาดใหญ่เห็นปะช่องมันสูงอะปกติเวลาที่เรามีขวดสูงๆแล้วเราไปแช่ในตู้เย็นอะมันหาที่แช่ยากมาก มันแทบจะวางตั้งไม่ได้เลยอะอย่างมากก็คือมันก็ต้องไปวางไปวางนอน ไปวางนอนข้างในอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วก็วางแบบเรียงๆซ้อนๆกัน แต่ว่ามันก็เหมือนเสียพื้นที่อะพอเรามาวางอย่างเงี้ย มันก็เห็นง่ายหยิบง่ายไม่เสียพื้นที่ แล้วก็วางได้เยอะจริงๆทั้งช่องเนี้ยช่องเนี้ยใหญ่หมดเลยเนี่ยดูดิอย่างน้ำแร่เนี้ยคือขวดหนึ่งลิตรใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆอ่ะช่องเนี้ยมันใหญ่พอที่จะวางขวดเกือบสองลิตรได้เลยอย่างน้ำอัดลมบางอย่างเงี้ยมันเป็นไซส์ใหญ่เกือบสองลิตรเนี่ยก็วางได้สบายๆเลยค่ะคือต้องบอกว่าพอทำตู้เย็นเป็นแบบเปิดได้สองฝั่งที่เก็บของมันก็เหมือนมีสองเท่าอ่ะมันมีลิ้นชักทั้งหมดถึงสี่ลิ้นชักก็ดูดิ เนี่ย มันเก็บของได้เยอะมากอันนี้เราก็แยกไปเลยว่าอันนี้เก็บผลไม้นะอันนี้เก็บผักนะอันนี้แยกเห็นไหมพอมันมีลิ้นชักเยอะมันทำให้เราแบ่งหมวดหมู่ในการเก็บของได้มากขึ้นแล้วเวลาหาของมันก็ง่าย ต่อไปนะคะคือเขามีระบบ Super Freeze ค่ะก็คือเป็นระบบที่เย็นเร็วคุณสมบัติต่อไปของเขานะคะก็คือ Total No Frost ป้องกันการเกิดน้ำแข็งเกาะเวลาเราแช่ของในช่องฟรีซเนี่ยถึงแม้ว่าแช่ไปนานๆแล้วมันก็ยังไม่ขึ้นน้ำแข็งเกาะโดยเฉพาะอย่างพวกเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เวลาเราทำอาหารนะง่ายโดยเฉพาะพวกเนื้อสัตว์เราไม่ต้องมาละลายน้ำแข็งก่อนทำซึ่งมันเป็นการถนอมคุณค่าอาหารไม่ให้เนื้อช้ำด้วยค่ะฟีเจอร์ต่อไปก็คือเจ้าเครื่องนี้เนี่ยเขามีความละเอียดละออในเรื่องของการใช้แสงอันนี้เป็นระบบ soft แอล อี ดี light ก็คือว่าเขาคิดมาแล้วว่าแสงไฟที่ใช้อะมันจะเป็นแสงเย็นสังเกตไหมมันจะไม่ใช่แสงเหลืองทำให้ไม่ได้เพิ่มอุณหภูมิคือเขาบอกว่านะเวลาที่เราเปิดตู้เย็นมาตอนกลางคืนเนี่ยแสงเนี้ยมันจะไม่ได้จ้าซะจนแบบอุ๊ยจนมึนหัวอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็มีความแบบละเอียดกับจุดเล็กๆน้อยๆพวกนี้ด้วยแล้วก็ตัวแผงควบคุมอุณหภูมิเขาเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้าแบบเนี้ยมันใช้ง่ายมากเลยเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาแยกเป็นสองฝั่งฝั่งเนี้ยคือฝั่งช่องฟรีซฝั่งเนี้ยคือฝั่งช่องเย็นเวลาเราใช้ปรับช่องฟรีซแล้วก็นี่เห็นปะเห็นไหมมันขึ้นแสงไหม เนี่ย เราก็เลือกปรับได้เลยว่าเราจะเอาลบเท่าไหร่ฝั่งช่องเย็นเนี่ยเราก็ปรับได้ว่าเราจะเอาแบบเป็นแบบพัดลมแบบเบอร์ไหนอย่างเงี้ยซึ่งการที่มีแผงที่มันแบบปรับอุณหภูมิได้อย่างเงี้ยมันก็มีข้อดีตรงที่ว่าบางทีของที่เราแช่ในตู้เย็นน่ะบางอย่างมันมีอุณหภูมิที่เหมาะสมแตกต่างกันเราก็สามารถเลือกปรับได้อย่างเหมาะสมนะคะ เฮ้ย แล้วก็อันนี้ต้องดู อันนี้คือเลิศมากเห็นนี้ไหมแผงประหยัดไฟเบอร์ห้าและเขาเขียนติดไว้ด้วยว่าค่าไฟฟ้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด บาทต่อปี ถูกมากอะตู้เย็นเครื่องใหญ่ขนาดนี้ค่าไฟ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาทเองอะซึ่งมันแบบมันดีมาก คือรีวิวใน Shopee เนี่ยได้ สี่จุดหก ดาวแล้วก็มีคนมารีวิวประมาณร้อยกว่ารีวิวนะอันแรกเลยเขาบอกว่า ซื้อช่วงเทศกาล ห้า เดือน ห้า ได้ส่วนลดเพิ่มเหลือ หมื่นสี่พัน โอ้โห โคตรถูก เหลือ หมื่นสี่พัน เอง เขาบอกว่าโชคดีสุดๆ เสียบปลั๊กไว้แค่ สอง ชั่วโมงเย็นแล้ว จุของได้เยอะ จุใจดีจริงๆ รักเลย คนนี้บอกว่า ซื้อมาสี่วันแล้ว ใช้งานปกติยังไม่พบปัญหาอะไร ถูกใจนายแม่มาก แม่บอกก็ถูกใจเหมือนกัน เขาบอกว่าแต่ต้องหาคนช่วยยกลงนะ เพราะว่าหนักมาก ยกเข้าบ้านก็สบายแล้ว เพราะมีล้อเข็นได้ คนนี้บอกว่าจะส่งเร็วมากเลย ได้มาในราคา หมื่นสามพัน คุ้มมากราคานี้แช่ของได้เยอะขึ้น ปกติที่บ้านใช้ตู้เย็นสองตู้ เปลี่ยนมาเป็นตู้เดียว ดีมากเลยค่ะ ต้องไปซื้อไอ้พวกวันเนี่ย แปดเดือนแปด เก้าเดือนเก้า สิบเดือนสิบ อย่างเงี้ย ได้ราคาดีจังเลยอะ โอเค เดี๋ยวที่เหลือไปหาอ่านเอาเองได้ใน Shopee นะคะ รีวิวต่างๆ ถ้าอยากจะอ่านมากกว่านี้ เดี๋ยวโบจะทิ้งลิงก์ของร้านเขาไว้ให้มันเป็นร้าน Hisense Official ใน Shopee นะคะ สำหรับวันนี้บ้านโบวี่รีวิวก็ไปก่อนแล้ว ยังไงฝากกด subscribe ด้วยนะคะ ช่วยกันคอมเมนต์ ช่วยกันแชร์ก็ดีนะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบาย